อัฎฐังคิกมรรคในฐานะเป็นทางแห่งอมตะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีคำกล่าวกันอยู่ว่า อมตะ อมตะ ความไม่ตาย ความไม่ตาย ดังนี้ อมตะเป็นอย่างไรเล่าพระเจ้าข้า และหนทางให้ถึงซึ่งอมตะคืออะไรพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ความสิ้นแห่งราคะ ความสิ้นแห่งโทสะ ความสิ้นแห่งโมหะ นี้เรียกว่าอมตะ อริยอัฎฐังคิกมรรคนี้นั่นแหละ คือหนทางให้ถึงซึ่งอมตะ ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ